ครับผมอันนี้ผมต้องรีหูมไหมไม่มีใครพูดไหมรอดีครับพี่ดีครับโผลโผล่กวโคืออย่างนี้ตอนนี้ทางผบเขามาแจ้งว่าตำรวจเกือบทั้งหมดเลยนะเหลืออยู่แค่นี้ที่เหลือกำลังรอปลดยศเพื่อลาออก,กมมีมีอ,อกไปตอนนี้เขามีอยู่แค่นี้สาม <3 S 2> คนออคนหนึ่งได้ไหมอโอเลโอไม่เหนว่าพี่ผมบอกแล้วว่าตำรวจอะเป็นสิ่งที่เล่นยากครับเพราะว่าเนี่ยแหละ อพอเขาไม่ไม่รู้สึกว่าไม่ไม่พอใจหรือว่าอะไรนิดหน่อยอ่ะเขาก็ทําแบบนี้ใส่รอบที่สองนะครับเพียนี่ะอ่เา,าเข้าใจเูกูก็เข้าใจจริงก็มันมันไม่ใช่ทุกคนอ่ะที่จะเล่นได้กูเข้าใจครับพี่แต่ว่านี่คือมันม่มันไม่ได้รุนแรงกับตำรวจอะไรขนาดนั้นด้วยนะครับพี่เพราะว่าเขาก็เลือกที่จะสู้เองด้วยซ้ำแล้วเขามานั่งเป็นแบบนี้เพราะอะไรอ่ะเพราะผมไม่ได้เปิดเขาด้วยนะครับเพียรเนี่ยไอ้ส่วนเรื่องที่ผิดกฎผมก็แก้ไขให้แล้วด้วยที่หอสอบผมก็แก้หอให้หมดแล้วอ่ะผมผมขอพูดได้ไหม พูดอะไรครับพูดได้พูดได้ไม่เกี่ยวยุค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 ไุคยุคกุคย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 เคยุคยุคงุคยมคยุคยก็ยุคยม่ยุคยุคกุคุ้คยุงยุคยรคยุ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 คยรคกุคยุค u ุอยงเงี้ยุคือแล้คเรายงไยพลาดโดนคยีคยุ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 นย่วมวงด้วยี่ยมคิดวยาคันคยาคยมคุ่คยุคี่ที่เราคยุคยุคยุคยแคยุคืุคยุหยุคยกคกลายุคย ไม่ดูครับไม่กินที่แจ้งคือที่ฝั่งศพครับที่ฝั่งศพก็คือตำรวจเป็นคนยิงกาดยิงเองนะครับพี่ไม่มีใครตรงนั้นไปแทงตำรวจก่อนเลยนะครับพี่เขาเขาบอกว่าอะไรนะครับยิงยิงกาดยิงพลาดเรอครับอันนั้นมันกาดเลยนะครับมันกาดยิงนะพี่มเลยทั้งวงเลยครับล้มพร้อมกันที่หลุมศพหมดเลยนะครับเพราะว่ามันจริงๆพวกผมไม่ได้เป็นคนเริ่มครับมันไม่ได้เป็นคนเริ่มตีตำรวจเลยนะครับ ไม่ที่แตะเขาเลยไม่แต่คนเดียวนอกจากเนี่ยผอบคนเนี้ยไม่ไม่อันเนี้ยอันเนี้ยเข้าใจแต่คือประเด็นคือบางคนเขาไม่ไหวก็เราบังคับเขาไม่ได้อยู่แล้วถ้าเขาจะออกอ่ะใช่เขารับแรงกดดันไม่ได้เราก็ไม่ได้ว่าเขาก็อนุมัติเลยถ้าเขาจะออกก็คือออกได้แต่ว่าตอนเนี้ยทางผอผอบเขามาแจ้งว่าตอนเนี้ยมันเหลืออยู่แค่นี้ไงที่ที่เข้ามาคุยได้ผมขอบอกคําเดียวก็ก็ได้ประโยชน์เดียวก็ได้คือใจกว้างหน่อยก็ได้ครับเจ้าอผมดิใจสู้อ่ะใจสู้ เปิดใจหน่อยก็ได้ครับถ้าคุณโดนแบบเดิมแล้วคุณก็ทําแบบเดิมมันก็เหมือนว่าคุณไม่ได้ให้แบบให้โอกาสตัวเองในการเล่นอะไรใหม่ๆอะไม่ได้สนุดอะไรใหม่อะไรอ่เงี้ยผอบอกครับผมขอพูดแทนได้ไหมจากข้อความที่เราคุยกันมกเมื่อกี้ได้ครับผมขอมคนพูดแล้วกันคืองี้เมื่อวานน่ะมีสี่แก๊งที่มีสตรอรี่กับตารวจใช่ปะ่ะมียูเอฟฮาร์เรยนโ,โอ,โลโอแล้วก็ยี่สิบเอ็ดมีแค่นี้ค่ะนอกนั้นลงไม่ได้แล้ว ก็คือมีแค่นี้แต่ว่าเมื่อกี้ทางผบบอกว่าหลายๆคน่ะมีแบบบัฟแบบที่มันเกินเลยอ่ะด่าพ่อร่ำแม่ซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่พวกเองอ่ะแต่เป็นคนอื่นที่เข้ามาร่วมแจมด้วยอ่ะมันก็มันมีกฎมีขือแล้วอยู่ว่านั้นมันมันก็ตามหน้าที่ตามพูดตรงนี้ได้ครับพูดเลยครับเขาหน้าจะแจ้งไปแล้วครับแล้วโดนปิดเก็ใส่ครับนั่นแหละครับเขาได้ประชุมกันแล้วเขาออกเลยแจ้งไปแล้วบ้างหมายถึงวันนี้เหรอครับ ครับเขาพูดมาับผมอย่างนี้ครับอ่าทั้งคู่นะครับไอ้ดีดีดีตามแอดมินมาหน่อยแป๊บนึงนะครับผมผมขอเรียกมาหน่อยอันนี้ผมไม่รู้ถ้าแอดมินทำอย่างนี้จริงผมผมไม่โอเคครับเดี๋ยวแป๊บไอ้ดีตามมาหน่อยแต่เขาทำบหมยมากเลยนะพี่แต่ผมก็กดใหม่กดเรื่อยๆที่ะปี่คนเหมือนว่าคนนี้เนเขาเหมันจะรู้อยู่แล้วว่าถ้าไม่โดนปิดที่เก่เลยมันก็กดใหม่ๆอ่ะใช่ผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยพี่พี่ตูนผมโดนปิดบ่อยแต่ผมก็กดใหม่อ่ะจนผมรู้เรื่องอ่ะ กดเรื่องเดิมอะถ้าเขาไม่ตอบผมก็กดอยู่งั้นอะทั้งวันไม่แต่คือถ้าเป็นพี่ก็สงสัยว่าแล้วเขาปิดทําไมวะใช่ก็เขาชอบปิดเนี่ยพวกผมยังไม่ได้อ่านเลยบางทีอะอเขาก็ปิดไงไม่ใช่เขาเป็นอ,อแอดมินมาแลวเดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งผมผมว่ามุมเขา่้จะมีเหตุผลอยู่แหละลองลอง,ลองฟังดูครับเนี่ยเดี๋ยวลองถามดูเลยคืองี้อ่าแอดมินแอดมินครับ คือว่า<ต>ทางตํารวจอะแจ้งว่าวันเนี้ยเขาโดนด่าพ่อร้อแม่แล้วทิตไปแล้วทิตโดนปิดหมดเลยเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมเตตขาเตตลา<ด>ออตรวจครับที่แจ้งมามีสองคนที่ผมดูครับคือทิตอ่าผมไปดูแล้วมันมีคนนึงแจ้งทิตด่าด่าโคตรพ่อมาครับพูดว่าโคตรพ่อแต่แต่อคลิปเนี่ยครับมันมันตามตัวไม่ได้เพราะเสียงเสียงพูดนะครับมันมันไกลมากแล้วก็ไม่รู้เป็นเสียงของกลุ่มไหนเพราะว่าเหมือนพูดไกลๆครับเหมือนพูดแบบไกลมากครับพี่มันเลยมันเลยไม่ได้ยิน แล้วปิดทิกเก็ตไปป่ะหรือว่ามึงอธิบายให้เขาฟังป่ะว่าพอยังอยู่ครับติเก็ตยังอยู่ครับผมยังตอบเขาอยู่เลยครับยังตอบเขาอยู่ตอนนี้อ่าอ่าอะไรอีกอันหนึ่งเหรอันหนึ่งสอบถามเรื่องเหมือนมีรถนะครับอุรุนะครับขับไปหน้าสอนอแล้วก็ฟีลเหมือนกระถามว่าแบบเป็นแบบคุณแบบประถามแบบตำรวจรับเป็นเป็นเทียอะไรครับแล้วก็ขับรถหนีครับอ่าอันนี้อันอันนี้ก็ยังยังไม่ได้ตอบว่ากําลังสอบถามว่าจะเอาเป็นแบบไหนเอาว่ามันเกี่ยวกับไอตรงนี้ไหมใช่ไหมครับ ใช่ครับใช่ก็เลยผมเลยยังปล่อยไปครับผมยังไม่ได้ตอบครับแต่ผมไม่ได้ปิดเลยติเกตที่มีการแจ้งเข้ามาของหน่วยงานอที่มีแจ้งวันนี้มีแค่สองเคสครับอันนี้เคสของไม่ไม่ที่เรียกมาก็คือให้อธิบายนี่แหละอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าได้ปิดจริงไหมเพราะผมก็รับรับมาจด้ตรงนู้นผมไม่ได้รู้เรื่องด้วยแต่ผมถามให้ครับที่เขาคิดว่าปิดเพราะว่าผมเปลี่ยนชื่อติเกตหรือเปล่าครับแต่ผมไม่ได้ปิดนะผมแค่เปลี่ยนชื่อติเกตให้มันง่ายต่อการทำงานเฉย อันเทวิยาโลเยลหรอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัสเตรียมมันชื่ออะไรกูหักรู้มันมีติเก็ตที่ตั้งชื่อว่าคำว่าสอบถามอันนี้ที่ผมตั้งไว้อ่าโอเคก็หมายความว่าเรื่องมันยังล้างอยู่ถูกไหมยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้ปิดยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อของเจ้าตัวที่แจ้งมาตำรวจที่แจ้งมาเรื่องที่ด่าพ่อชื่อเมอร์คิวรีครับผมยังไม่ได้ปิดติเกตเขาก็ยังตอบเขาอยู่เหมือนเดิม นั่นผมผมฝากขอบอแจ้งหน่อยได้ไหมครับว่าเขายังไม่ได้ปิดชื่อของคูโตแล้วก็ไฮแจ็คแล้วก็ใครอีกไม่รู้ว่าที่ผมถามมาได้นะแค่นี้ไม่มีครับที่ที่เปิดตก็ตไปใช่ไหมไม่มีเลยครับไฮแจ็คคูโตอะไรที่ว่ามาคือไม่มีตก็ตเลยไม่ได้เป็นของเมื่อวานครับแล้วก็คูโตอะไรทั้งอ่าผมไม่รู้ละผมถามว่าเท่าที่ดูมาตอนนี้มีแค่เมอร์คิวลี่ครับที่แจ้งมาที่ด่าครับที่แจ้งเรื่องท็อกซิกมาแต่แค่หาตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอเมื่อวานเหรอเมื่อวานเหรอเมื่อวานใครดูตก็ตมีไหมไฮแจ็คที่เมื่อวานกี่โมงครับ เ่ราะเมื่อคืเมื่อวานผมดูทั้งคืนก็ไม่มีเหมือนกันครับแบบทั้งคืนนี่มีวูบหลับไปตอนไหนหรือเปล่าไม่น่ามีแจ้งเรื่องอะไรนี่มัครับถ้าดพอมาหน้าน่าจะเปิดทิ้งไว้เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องหนาพอน่าจะต้องแบบรอรอทีมงานพิจารณาครับเพราะว่ามันฟังหลายๆคนนะครับว่ารูปแบบคําแบบไหนตายติกเก็ตที่โดนแบบพกใบส้มใบแดงผมจะปล่อยไว้ก่อนครับรอพิจารณาแบบร่วมกันกับทีมงานท่านอื่นว่าเป็นรูปแบบไหนแล้วก็ค่อยปฏิบัติ อืมถ้าไม่ใช่แบบว่าชัดเจนเลยแบบคําพูดแบบว่าที่จะแบบว่าตามตัวได้เลยครับก็ด <Okay, S 1> <ๆ>ําเนินการทันทีถ้าตามตัวได้ okay, เข้าใจคือมันเป็นเสียงในวงนัวถูกไหมใช่ครับมันเสียงที่เขาแจ้งมามันมันไกลครับถ้าพี่อยากฟังเดี๋ยวผมส่งให้ก็ได้ครับเพราะว่ามันมันฟังมันตามตัวไม่ได้จริงครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเอารายละเอียดก่อนในลึกๆเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าเกิดอย่างนั้นก็ช่างมันเลยครับขเขาจะอ้อผม,ผมไม่อยากล้างแล้วผมเหนื่อยครับเข้าใจครับผมเข้าใจ เอองั้นมาต่อเลยครับเรื่องอะไรจะเป็นไปก็ให้มันเป็นไปตามนั้นนะครับวันที่สิบแปดเดือนสองอ่าอ่าอ่าแอดมินก่อนอ่าจีเจมส์ชี้แจงต่อเลยครับเมื่อกี้เขาบอกอะไรนะอ่าแอดมินบอกว่าไฮแจ็คตก็กตล่าสุดที่ใหแจ็คเปิดมาคือสิบแปดเดือนสองอ้าว คือผมพูดอย่างนี้นะผมผมให้ความเป็นธรรมแอดแอดมินด้วยเ้าก็ผอด้วยถ้าเขามีหลักฐานอะไรไหมที่เขาแจ้งมาเมื่อวานส่งให้ผมส่วนตัวได้เลยครับผมผมอยากรู้เหมือนกันใจครับที่ผมรู้มานด้เป็นได้ใถ้ามีให้เขาส่งหาผมส่วนตัวเลยครับผมอยากรู้ว่ามันคือเรื่องอะไรยังไงหรือว่ามีส่งมาแล้วปิดไปจริงไหมอะไรเงี้ยให้ให้ส่งให้ผมหน่อยถ้ามีหลักฐานนะอันนี้ผมแค่ไ่ถามเหตุผลของน้องที่มันได้ได้ครับผมผม ผมไม่อะไรผมแค่อยากรู้เฉยว่าใจใจมันมีการทํางานผิดพลาดของทางหลังบ้านผมหรือว่ามันเป็นเรื่องที่เขาพูดเฉยเยยังไงถ้าเขามีหลักฐานให้เขาส่งให้ผมแล้วกันนะส่งคนตัวให้ผมได้เลยหรือว่าส่งให้ผอ,อก็ได้ครับเราส่งต่อให้ผมก็ได้คร,ครับอะครับคนนี้มาเข้าเรื่องต่อเลยว่าตอนนี้ตํารวจหเหลือแค่นี้ที่มาได้ตอนนี้ส่วนที่เหลือเขารอปลดยศอยู่ก็เลยอยากรู้ว่าสตอรี่นี้ จะยังไงกันต่อครับอืมแต่ผมยังเล่นไ,ได้นะผมไม่ได้เลิกไม่ได้อะไรนะผมเล่นได้ทุกอย่างเลยงั้นเดี๋ยวผมว่าพี่ตูนผมว่าอย่างนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวข้าวก็ได้ครับไอ้เรื่องเนี้ยพอดไว้ก่อนก็ได้ครับเอาเรื่องหกซุนก่อนก็ได้ครับเอาเรื่องที่มันเขี่ยง่ายๆดีกว่า ไม่อบอกงี้ก่อนสมมติเรื่องฮกซุนเขาจะเล่นสตอรี่กันจริงจริงมีตำรวจอ,คครอยู่แค่สี่คนเองนะเบี๋ดวเขาก็คงไปใส่ตองกันเองแล้วพี่คืนหนึ่งครับก็คือวันนี้สตอรี่ต่อไปมันก็ยังเล่นไม่ได้ถูกปะมันก็ต้องเบรกเขาไว้ก่อน,น,นตีกันไม่ได้แล้วเนี่ยพี่หลังนี้คืนเนี่ยตีกันได้เหรอของของดีซีอ่ะมันตีได้เหรอไม่ไม่ได้ไงแต่ถ้าประกาศกฎว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ตีกันกี่โมงถึงกี่โมงมีไฟกี่โมงแล้วถ้าตอนนั้นไม่มีตำรวจเนี้ยนาต้องคุยก่อนนะพี่ เพราะว่าผมคิดว่าน่าน่าต้องเอาเขามาคุยกันว่ามันมีคนหลายแก๊งโดนนะพี่ของหกสุนอะใช่ครับผมมีโปรเทคด้วยครับที่ีของตำรวจตอนนี้เดี๋ยวให้เขาไปเคลียร์อะไรของพ่อให้เรียบร้อยก็ได้ครับเพราะาผมไม่ไม่ได้อยากมานั่งได้รับลงอะไรแบบนี้ครับเข้าใจเข้าใจกูเข้าใจทั้งสองฝ่ายอะเดี๋ยวเรียกมาคุยอะไรก็ได้ครับได้ครับพี่ได้ครับไม่เดี๋ยวให้อาแสมเรียกให้ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงจะไปยังอ่ะยังอยู่ยังคุยกันคิดอยู่นะให้เดี๋ยวขอขอของลุงอ่ะของลุงลุงอยู่ไหนนี่เนี่ยเขาคุยอะคิดอยู่ตรงนั้นให้เดี๋ยวเราคุยกันก็ได้กูต้องไปคุยกับเขาด้วยวะเสียใจวะ ไม่พี่ตัวแต่จริงๆตก็ตบางอย่างที่แบบเป็นระหว่างแก๊งกับนายกนี่คือผมว่ามันไม่ไม่ไม่ต้องปิดก็ได้นะครับแบบคนหนึ่งอ่ะของแก๊งมันมันกดตอบไม่ได้ไงมันกดตอบไม่ได้คนอื่นอ่ะอ๋อเนาะตั๋วไม่แต่นี่เป็นอ่ะจริงๆกูไม่รู้รายละเอียดเลยว่าเรื่องตก็ตเนี่ยมาเขาเขาจะเปิดเปิดตก็ตได้แค่อันเดียวพี่ถ้าเราค้างอยู่เราก็จะตเก็ตต่อไม่ได้มันจะมีได้แค่อันเดียวไม่มันมีตก็ตแบบของโดยรวมที่มันเต็มอ่ะที่มันกดไม่ได้ที่มันกดไม่ได้นั้นอ่ะใช่ใช่พี่เมื่อวานอ่ะที่่มมันกดดไไ้ ฮกซุนนี่เหมือน,มรนรู้ตัวด้วยนะครับ,บจริงๆร,รู้ตัวแว่ารู้ตัวตว,ว่าขวเขาจะโดนอะไรอันนั้นเข้าใจมันมันเลือกของมันเองแต่ <laughs> ว่าเดี๋ยวลองมาดูตรงนี้แล้วกัน <c oughs> ว,วน่ามันจะว่ายังไงงั้นเดี๋ยวไปโอโรรถก่อนนะพี่เดินมาโอเคไม่เป็นไรครับเอาใหม่วี <c oughs> ไปเลยเปิดเปิดประตูนหน่ะครับ นี่นี่อันนี้น่าจะเกี่ยวหมดเลยครับแก๊งพวกเนี้ยน่าเกี่ยวหมดเลยเกี่ยวครับผมผมจะเทศกับคนด้านในครับเปิดอะไรเปิดอะไรเปิดอะไของของโอริโอกับพกซูนเข้ามาได้หมดเลยครับกระทะกาเย็นนะครับที่ที่มีปัญหากันนะไ,ได้ครับอันนี้นักข่าวาครับเนี่ยนักข่าวนักข่าวครับให้นักข่าวเข้ามาได้ไหมครับขอขอเอาไปเอารถนะครับดีดีเดี๋ยวเรียกนะครับกปนหนึ่งนะ ไม่รนไรผมเข้าใจแล้วว่าเขาอาจจะแบบมือใหม่อะไรเงรี้ยมันปกติแล้วเสียใจแต่ไม่ได้เสียใจขนาดนั้นเริ่มใหม่บอสบอสลัมโบลัมโบ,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 บเปลี่ยนเป็นสี่ลีครับอู้อะไร